สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรักบ้านเกิดนะคะ มาจะพามาดูสวนผักหวานป่านะคะ จะเป็นที่กิ่งตอน วันนี้อัดวิดีโอวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ 65 ก็คือว่าจะพามาดูนะคะ เมล็ดอ่อนของผักหวานป่านะคะ เนี่ยค่ะ อายุ 5 ปีนะคะ ต้นนี้อายุ 5 ปี เนี่ยค่ะ เมล็ดผักหวานป่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ยอดของเขานะคะ นี่ค่ะ ผักหวานป่าเขาจะเวลาหน้าแล้งนะคะ เขาจะแตกยอดโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือว่าเป็นช่วงที่เขาแตกยอดเลยค่ะนี่ ก็คือแตกยอดให้เราเก็บเรากินเราขายอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นกิ่งตอนหมดเลยนะคะ วันนี้จะพามาดูแต่กิ่งตอนนะคะ ถ้าเป็นดอกแบบนี้นะคะ ที่จะไม่มีเมล็ดอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าผักหวานต้นตัวผู้ ก็คือไม่มีเมล็ดให้เราขยายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นผักหวานตัวผู้ก็คือเราก็เก็บยอดเก็บอะไรทำสาวขายได้ปกติ แต่ตัวเมียเราก็จะทนุถนอมหน่อยเพราะว่าเหมือนกับเราแบบเอาไว้ทำพันธุ์แล้วก็เอาไว้จำหน่ายนะคะ เมล็ดละ3 บาทนะคะนี่ จะเป็นผักหวานใบใหญ่ ต้นกำเนิดมาจากสระบุรีนะคะ บ้านหมอสระบุรีนะคะ บางทีบางท่านอาจจะสับสนว่าผักหวานมีกี่สายพันธุ์อย่างเงี้ย บางทีคนไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจริงๆมันจะมียอดเขียวแล้วก็ยอดเหลือง ยอดเขียวก็คือจะเป็นยอดเล็กๆแล้วก็แข็งๆ ส่วนมากจะเป็นแบบว่าเหมือนอยู่ในภูในเขาอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นผักหวานยอดเขียวใบเรียวใบเล็ก เวลาขายก็จะไม่ได้น้ำหนักแล้วก็แก่นิดนึงก็คือกินแล้วก็จะแข็งแล้ว แต่ถ้าเป็นใบเหลืองสีทองอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ใบเหลืองสีทองแบบนี้นะคะ ยอดของเขาจะอ่อนแล้วก็ที่เก็บขายในตลาดนะคะ จะเป็นพันธุ์นี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดเขาจะออกจะสุกช่วงเดือนเมษานะคะ เมษาของทุกปี ก็คือจะมีเมล็ดออกให้เราขยายพันธุ์ ถ้าใครสนใจอยากจะได้เมล็ดก็เดือนเมษาของทุกปีก็ทักมาซื้อได้นะคะ เมล็ดละ3 บาท เบอร์ 0806110132 นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะพามาดูนะคะ มันจะมี ต้นตัวผู้แล้วก็ต้นตัวเมีย อันนี้ตัวเมีย กิ่งตอนเหมือนกันนะคะ นะคะ นี่ตัวผู้นะคะ อันนี้ใบพอออกดอกแล้วเขาก็จะร่วงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมียอดให้เราเก็บไว้กินไว้ขายได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้นตัวเมียเขาก็จะมีลูกแบบนี้ค่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ มีลูกนะคะ เนี่ยค่ะ มือใหม่ปลูกแบบเมล็ด ก็ได้เป็นกิ่งตอนก็ได้แต่ว่ากิ่งตอนจะราคาสูงหน่อยแล้วก็ การดูแลจะยากกว่าเมล็ดนะคะก็คือว่ารากเขาจะไม่มีรากแก้วอย่างเงี้ยถ้าเราซื้อมาหรืออะไรเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือพี่เลี้ยงแล้วก็น้ำเนี่ยขาดไม่ได้แล้วค่ะช่วง 2-3 ปีแรกเงี้ยเราต้องคอยดูแลเขาเป็นพิเศษเลยค่ะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้อัดวิดีโอวันที่27นะคะ27 กุมภานะคะ65ช่วงเวลาเขาสุกก็จะเดือนเมษานะคะ เดือนเมษา จะเป็นช่วงเขาสุกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้เราก็ จะมาฉีดฮอร์โมนนะคะฉีดฮอร์โมนให้ผักหวานเพื่อที่จะให้ผักหวานแตกยอดนะคะ แตกยอดเยอะๆนะคะ แล้วก็จะอวบเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเราฉีดฮอร์โมนกันอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฮอร์โมนก็ฮอร์โมนแบบธรรมชาติฮอร์โมนไข่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เป็น ปลอดสารเราต้อง บำรุงด้วยอินทรีย์ค่ะ ก็คือเราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะผักหวานนี่คือปลอดสารแล้วค่ะ <laughs> หมดแล้ว ยังไม่ได้เก็บเลย วันนี้ก็ว่าจะเก็บ ไปทำกับข้าวนะคะ กับไข่มดแดงแกงใส่ไข่มดแดงนะคะวันนี้ ก็เลย